8:30 น.ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย้ำว่าการเจรจากับกลุ่ม BRN รอบ 2 ประเทศไทยต้องไม่เสียเปรียบต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและรัฐธรรมนูญไทยซึ่งบางอย่างต้องปกปิดเป็นความลับ 8:30 น.นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงเพื่อซักซ้อมก่อนไปเจรจาสันติภาพกับแกนนำ BRN รอบ 2 ช่วงปลายเดือนโดยเฉพาะประเด็นเขตปกครองพิเศษในรูปแบบนครปัตตานี 9 นาฬิกาว่าที่ผู้ว่ากทมหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่ DSI กรณีบริจาคเงินเข้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยการหักเงินบัญชีเงินเดือนเจ้าตัวระบุคดีนี้สะท้อนถึงการใช้อำนาจของ DSI ที่ไม่ชัดเจน 10 นาฬิกากระทรวงการคลังปฏิเสธข่าวบริษัททางการเงินของเกาหลีใต้สนใจขอซื้อหุ้นแบงก์ทหารไทยระบุยังไม่ทราบรายละเอียดแต่ยอมรับว่ามีหลายรายขอข้อมูลของแบงก์ทหารไทยแต่ยังไม่ตอบตกลงปัจจุบันกระทรวงการคลังถือหุ้นแบงก์ทหารไทยอยู่ 26.1% และหุ้นที่ทางกลุ่ม ING เนเธอร์แลนด์ถืออยู่ 31% 11:30 น.ประธานาธิบดีเซบาสเตียน ปีเนราของชิลีทำพิธีเปิดกล้องโทรทัศน์วิทยุที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนที่ราบสูงเหนือทะเลทรายอาตาคามาเมื่อวานโดยกล้องโทรทัศน์อัลมาที่เป็นการร่วมทุนของหลายชาติประกอบด้วยจานรับสัญญาณ 66 จานจะติดตั้งได้ครบสิ้นปีนี้จะทำหน้าที่ตรวจจับสัญญาณวิทยุต่างๆจากอวกาศที่จะไปสู่การไขปริศนาเกี่ยวกับจักรวาล